กราบสบายดีและสวัสดีท่านผู้ชมมื้อนี้ก็บ่าวพรก็อยู่ที่บ้านหัวน้ำสร้างนะท่านผู้ชมพอดีว่าอันทางเมืองนอกเมืองนานะท่านผู้ชมว่าเพิ่นว่าอยากเบิ่งเพิ่นว่าอยากเบิ่งอยากให้บ่าวพรมาถ่ายให้เบิ่งว่าเฮ็ดฮอดไสแล้วนะท่านผู้ชม ตอนนี้ก็น้องเพิ่นก็อยู่ในเรือนนั่นแหละบ่าวพรก็สิเข้าไป สอบถามเพิ่นนะท่านผู้ชมแล้วก็สิพาไปชมเรือนเพิ่นนะท่านผู้ชมว่าเฮ็ดเบิดเท่าใดเนาะ
บ่แม่ โทรศัพท์ข่อยมันอันนั้นมันอันนั้นมันตัดไปแล้วเลยก็เลยจะฆ่าแล้วว่าเพิ่นจะบอก
สบายดี
สบายดีลูก
<laughs> เออเพื่อเพิ่นให้มาเบิ่งถ่ายให้เบิ่ง
เออ เพิ่นให้มาเบิ่งสภาพเรือนเพิ่น
เออ
อืม
จะเป็นน้องเพิ่นบ่
โดย เป็นน้องเพิ่น
อืม
เพิ่นลง YouTube เลยเนาะจะเป็นจังฮู้ชื่อเจ้านะ
แม่ แม่นแหละ
อืม
ตอนนี้เพิ่นก็ถ้าเพิ่นโทรมาเพิ่นว่าอีก10นาที
สองสามบ่ผู้หญิงสามผู้ชายผู้หนึ่ง
อ๋อ ตอนนี้เพิ่นโทรมาแล้ว
อืม เพิ่นอยากเว้านำกับข่อยเนาะ
ฮัลโหลมาฮอดแล้วเด้อ
อืม
ไปที่ห่มไปที่ห่ม
ไปอยู่ห่มเนาะอันนี้
นี่นั่งเอาตั้งนี่ก็ได้
เออ เออสบายดีพี่อ้าย เอ็งนั่งอยู่เอ็งความปั่นกินข้าวผู้ที่เห็นเพิ่นมาเขาเองก็ ต้องกินข้าว
กินปลาหมึกดิปลาหมึกกิน
อืม อันนะคะโทรศัพท์เองตัดไปแล้วก็เว้าสิ
น้องญาติพี่น้องเพิ่นทางอันเมืองนอกเมืองนานะ และเพิ่นน่ะอยากคุยกันแบบว่าอยากคุยกันเห็นหน้าเนาะเพราะว่าเพิ่นโทรทางเบอร์โทรศัพท์บ่ได้เห็นหน้าเนาะอีกอย่างก็เปลืองเงินเพิ่นก็เลยให้บ่พร มาหาหมู่บ้านนี่หมู่บ้านหัวน้ำสร้างเนาะ หมู่บ้านหัวน้ำสร้าง จากบ้านบ่พรมาก็ประมาณ30กว่ากิโลแหละท่านผู้ชม แล้วเพิ่นก็ยังมาเบิ่งว่าบ้านเพิ่นเป็นจั่งใดแล้วก็อยากเบิ่งเรือนน้องเพิ่นนำเนาะว่าน้องสาวของเพิ่นว่าเฮ็ดฮอดไสซึ่งเรือนก็อยู่ทางด้านหน้านี่แหละท่านผู้ชมเรือนน้องสาวเพิ่นเนาะค่อนข้างจะงามเลยท่านผู้ชมเดี๋ยวสิมาถามเบิ่งว่าเฮ็ดเบิดหลายปานใดเรือนสองชั้นตอนนี้เพิ่นก็ได้คุยกันเนาะท่านผู้ชมบ่าวพรก็ได้เปิดวิดีโอคอลอยู่บ่ไหวดอกก็เป็นบ่าวพรเนาะท่านผู้ชม <laughs> จั่งใดอาจสิแบบมีครอบครัวใหญ่ๆแบบลูก5 6 7คนแม่นเนาะท่านผู้ชมก็น่ะเรือนใหญ่ๆสิเหมาะสมได้
เออโอ้ มื้ออื่นเองก็สิไปกินดองอ่ะนะเงิน
ถามน้องชายอยู่ก็มีบ่จักกอง
เรือนญาติพี่น้องกันบ่
เออ
ญาติพี่น้องกันบ่
เออคนนั้นคืออ้ายอันคนนั้นเป็นน้องเออเฮือนอันน้องชายเด้เขาไปกรุงเทพเออเขาอยู่กรุงเทพแหละตะกี้เฮือนกันอยู่นี่แหล้วไฟใหม่เด้
อ๋อ อืม
ไฟลามมาเด้ใหม่
ครอบครัวใหญ่บ่คือเฮ็ดสองชั้น
<laughs> บ่ได้ใหญ่แหล้วลูก3คนได้นี่
ลูกสองคนแล้วก็ผัวกับเมียเพิ่นห้าคน
เออลูกก็หนีไปเลยเด้เอาเมียอยู่บ้านคำธิดาเด้
อ๋อ อืม
เออ
มักเฮ็ดใหญ่เนาะ
คนหนึ่งก็อยู่กรุงเทพอือ
เฮ็ดเรือนใหญ่แต่ข้างเทิงบ่มีคนนอนบ่
บ่
<laughs> ส่วนหลายมีแต่นอนข้างล่างอะเนาะมันสะดวก
เออกี่ขันขึ้นกี่ขันลงได้เอ
<laughs>
อยามหนาวสิถึงผัดเย็นของเขานี่ผัดบ่เย็นเลยดิบเข้าไปมันอุ่น
อ๋อ
อืม
แบบทางข้างเทิงเป็นไม้นี่ยามหนาวนี่เย็นเนาะ
เออพอยามร้อนผัดเย็นได้อ่า
<laughs>
<laughs> อันนี้นะน้องนะก็ผู้นั้นเป็นอ้ายเออหักพ่อแม่น่ะตายไปแล้วเออเออ
เออ
อันนี้เป็นเงินครัวบ่
ไอ้น้อง เออตะกี้ว่าเฮ็ดเฮือนครัวเฮ็ดครัวแล้วก็ออกไปเน้นมานั่นบ่อยากดังไฟใส่ได้บัดนี้
อืมแบบว่ามันเฮ็ดงามแล้วบ่อยากดังไฟใช่
เออยังใช้ไม้
เออ
แม่
<laughs> อา
ถ้าเรือนครัวก็ต้องนี่เฮ็ดซี้แล้วก็ดังไฟมันจั่งอันน่ะ
อา
มันจั่งบ่ควันขึ้น
มันลวกโลดเนาะสบายเราดังเตาหั้นเด้เออ
อืม อืม มุงสิดังใส่
<laughs>
อาบได้เลยน้ำนะไปเอามานี่แม่
ทางได้กรุงเทพได้ว่าเนาะติโลกแท้ๆว่ามันสิกวดคนลาวนี่เด้นี่
นี่
ว่าพม่าแฮงหลาย
เรือนเพิ่นสะอาดสะอ้านดี คลิปนี่ก็สิพามาเลาะเบิ่งเรือนเนาะท่านผู้ชมเรือนเพิ่นว่าส่วนหลายบ่ได้ค่อยนอนดอกข้างเทิงมีแต่นอนข้างล่างมันสบายข้างเทิงเพิ่นว่าขี้คร้านขึ้นขี้คร้านลงเนาะก็เลยนอนข้างล่างเอา
เอ หลังตัวอยู่มาที่ของไฟใหม่แล้วบัดนี้ยังบ่ได้ใหม่เรือนไฟแล้วก็อยู่มานี้
อืม
อยู่มาปะนี้
ไฟไหม้นะบ่นี่นะ
ไฟใหม่ระวังนี้
ไหม้แต่ปีใดนะ
พี่กายนี่เด้
ปีกายนี่
อ่ะ
เฮือนหลังใหญ่บ่ไฟไหม้
เอาก็ใหญ่เลยสองชั้นใหญ่กว่าเฮือนหลังนี้แหละเช้า
เฮ็ดได้จั่งไหม้เนาะ
เอามันลามมาแต่เฮือนหลังน่ะมันเพิ่นผัดใกล้ๆกันนี่เด้
หลังนี้นะ
หลังตัวนั้นมันมาแต่
อืม
ไฟได้แล้วดังไฟแล้วบ่เบิ่งอยู่บ่
เหลือแต่เฮือนไฟหลังนี้เนาะ
เหลือแต่เฮือนไฟนี่ โอ้ยขรถดับเพลิงบ่มาไว้อยู่หมายหลายหลังเลยจ้ะ
อืม
ก็จะรับผิดชอบอยู่บ่
บ่ รับผิดชอบจ้ะ
เขาว่าลมพัดหรือว่าจั่งใด
ตักมันเกิดขึ้นในขีตภัยแล้วบ่เราดังไฟเลย
ติด
อืม
มันก็สิเกิดน้ำอันขีตภัยแล้วอันดังไฟอันเราแบบมอดบ่คักนี่นะเขาขดังถ่านเนาะเอามาลาม
อืมแบบมันลามขึ้นมาเนาะ อืม
บัดนี้พื้นแล้วผัดเป็นภาคแน่แล้วปูภาคบ่ดังไฟน่ะเด้
<chuckles>
อืม
มันพูดจังนั้น
บัดบางครั้งน้อยบ่ได้ไปไทยที่เขาจับกันขึ้นคือได้เขาหลักไปนะบ่ให้ลูกไปเลย
บ่ได้ไปอยู่บ้านเมียพุ่น
เขาบ่เปิดบ่ เขาไม่ใน30,000 บาทแต่บ่เป็นบ่น้อย
อืม
อันนี้ก็สิเป็นในเฮือนของเพิ่นเนาะท่านผู้ชม ก็สิเป็นไม้ทั้งนั้นเนาะทางชั้นเทิงนี่มีแต่ไม้ ยังบ่มีคนนอนบ่เทิง
มีแต่ขึ้นพุ่นแล้วก็ลงไปนอนตารางหมด
เออ ส่วนหลายจะนอนทางข้างล่าง
เออนอนข้างล่างอะเด้คุณแม่ก็ตำพื้นนี่แหละเมื่อละแผ่นสองแผ่น
พื้นที่ไปเอาจากไสเนาะ
พูนเอาอยู่ทงพูน
อ๋อคิดว่าตอกเข้าพื้นเนาะ
บ่คือตำศาสตร์งาม
ตำคายบ่หรือตำไส้
ตำใช่ก็ตำขายก็ขาย
อ๋อ ถ้ามีคนซื้อก็ขายเนาะ
อืมข้อยขายแพงได้พื้นละ25
25,000 กีบ พื้นใหญ่บ่
อืม ถ้าหากไปขายก็ 35
ส่ำนี้ได้ซะส่ำนี้นี่
เออซำนี้น่ะนะ
ใหญ่ส่ำนี้
อืมก็บ่แพงดอกพื้น17 18นี่นะเขาขายซำนี้
อ๋อถูกเนาะ
อืม
บ่ถึง100 บาท
อืม
เฮือนนี่เฮ็ดมาจักปีจังแล้วนี่เนาะ
สามมา
เบิดจักแสนนี่เนาะ
เออประมาณวังล้านปลายพุ่นแหละ
ล้านปลายบ่
อืม
อ๋อ
พุ่นแหละ
เฮือนหลังบักใหญ่เนาะ
อืมประมาณนั้น
ไม้ก็มีแต่ไม้แพงๆเนาะ
เออแพงไหม ค่ะกับไปบ่อนคอยต่อออกไปนะคุณจะพูด
ตัวนี้บ่
เอออันนี้ให้ก็ออกไปนะคุณจะเบิ่ง ถ้าก็ออกเอาทางใดถึงก็ออกทางใด
อ๋อก็ออกทางนี้เนาะ
อืมกูก็จะเบิ่งทางพื้นกู
พื้นอีก
อืม
อันนี้ก็ทางลงบันไดของเพิ่น
เออเออเพิ่นจะเบิ่งทางนี้แหละทางห้องน้ำทาง ได้ลูกได้หัวหาง บ่
อันนี้ก็สิเป็นห้องนอนห้องนอนผู้ใดเนาะ
ก็เฮ็ดให้ชาวพวงหั้นแหล้ว
อ๋อคนนี้น่ะบ่
บ่อัน ชาวพวงอันคุณที่ไปเอาพวงปันพลทันแล้ว
อ๋อ
อืม อืม
อ๋อข้างในก็สิกว้างเนาะเรือนเพิ่น
อืม อืม
กว้างอันนี้ข้างใน
ลงมาแล้วอยู่ตารางอันนี้นะ
กว้างอันนี้เนาะ
เออเห็นบ่ เออในทางถ่ายนี่แล้วแต่ก่อนอืม
เอาละท่านผู้ชมตอนนี้ก็มาฮอดช่วงท้ายคลิปแล้วเนาะ เอาไว้คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อสำหรับคลิปนี้บ่าวพรก็ขอตัวไปก่อนท่านผู้ชม
กว้างขวางเนาะข้างใน
สบายดีและสวัสดี FC ทุกๆท่าน